เอาสวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้พาผู้ชมมาดู Komatsu พี ซี สองร้อยรุ่นห้าตูดแดงนะครับ รุ่นนี้ไฟฟ้าเต็มครับผู้ชม อยู่กับทีมงานโชคอุทัยครับ โอ้ คันนี้ผู้หญิงขับซะด้วยนะ เอ้า ไม่แน่ใจว่าย้อนแสงไหมนะผู้ชม เพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระอาทิตย์เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพยายามเปลี่ยนมุมเปลี่ยนฝั่งนะผู้ชม เอาดินไปดำใส่ครับผม เอาไปดำใส่นะครับ
จานค่ะ
มันได้ก็ครับ
บ้านหนองจานค่ะ
มันนูจาน
บ้านหนองจาน
ว่ามันน้องจานเนาะ <laughs> ครับผม โอ้ เอา จัดเต็มกล่องดีเหมือนกัน เอาออกตัวกันไปแล้วครับผู้ชม เอ็น พี อาร์ อ๋อสำหรับคันนี้เองผมก็เคยมาถ่ายเคยรีวิวนะผู้ชมรอบหนึ่ง ตอนนั้นรถไม่ได้ทำงานครับรถจอดครับ วันนี้ก็กลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับรถทำงาน โอ้ไวดีเหมือนกันครับผู้ชมสำหรับ รุ่นสีแดงนี่นะครับไฟฟ้า เป็น control สั้นนะผู้ชมถ้าเป็นตัวสีแดง มันเป็นดินนุ่นเหนียวนะผู้ชมนะดิน ค่อนข้างจะติดปุ้งกีเหมือนกันครับ เอาเอาครับผู้ชม ตั้งไกลอ่าตั้งรำรอเหนี่ยวไกลแล้วครับ ก็ ตักใส่คุณปูนะผู้ชม ตักใส่คุณปูหวานแหววครับหวานเย็น เป็นหกล้อยางเก้านะผู้ชมนะ โอ้ เอาครับ คันนี้คันใหญ่ <laughs> แต่ขอยืนไกลๆหน่อยแล้วกัน โอ้ วันนี้แก่เจอเก๋านะผู้ชมนะ ก็จะเป็นฟูโซ่นะครับ เป็นเก่าๆแบบนี้อย่าดูถูกนะผู้ชมแอร์ยังเย็นกิ๊บนะครับนี่ เก่าคลาสสิกมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ายางแปดยางเก้าดิบแบกเท่ากันไหมนะครับ ตักที่สอง ตักที่สองตักที่สาม ตักที่สี่ อ่ะตักที่ห้า โอ้ยังไม่พอนะผู้ชมหกตักแล้วยังไม่พอ เอา จัดไปเจ็ดตักครับคุณปู่เราแบกไปเจ็ดตัก โอ้ เจ็ดตักแปดตัก โอเคเห็ดบาปคุณปู่เถอะเนาะนี่ โอ้แปดตักผู้ชม เก่าแต่ยังเก่านะครับนี่โอ้แบกแปดตักนี่สบายสบายเลยครับนี่ เต็มกล้องมากอก ว่าแบกได้ครับไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้วิ่งบนถนนหลวงนะผู้ชมนะ วิ่งภายในบ่อนะครับ เอา โอ้เสียงเครื่องยนต์หรือว่าเสียงปั๊มนี่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยผู้ชม ไม่โหลดไม่ควันนะครับนี่ โอ้ถือว่าระบบยังดียังแน่นเลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็น เป็นไม้จิ้มฟันนะผู้ชมนะเอาไว้แคะ แคะฟัน รถยังสมบูรณ์ครับแอร์ยังใหม่ยังเย็นอยู่ครับ ตอนนั้นผมมารีวิวเหมือนเขาจะติดตัว ตัวแอร์ใหม่ด้วยนะผู้ชม ตอนที่รถจอดนะครับ เอาวันนี้ถือว่าโชคดีครับได้เจอการทำงานของเขานะครับสำหรับรถขุด Komatsu พี ซี สองร้อยรุ่นห้าตูดแดงของทีมงานโชคอุทัย วันนี้แดดค่อนข้างร้อนผู้ชมอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับแต่ว่าไม่มีแต่ว่าไม่มีเมฆนะผู้ชมนะ เมฆค่อนข้างน้อยครับไม่มีอะไรมาบังพระอาทิตย์ให้เลย เอาครับเรามาฟังหรือว่าเรามาดูสเปคข้อมูลส่วนตัวของเขากันบ้างนะครับสำหรับ ตูดแดงนะครับผู้ชม ใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Komatsu เองนะครับหรือว่า Komatsu ก็เรียกได้เหมือนกันครับ เป็นเครื่องยนต์หกสูบ Direct Injection มีเทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับรหัสเครื่องยนต์จะเป็น หก เอส ดี หนึ่ง ศูนย์ สอง อี อันนี้ก็คือก็คือเป็นชื่อโมเดลของเขานะครับ ขนาด เก้าสิบเก้า กิโลวัตต์หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้า สามสิบสองจุดแปด นะผู้ชมนะก็ตีไปเลยครับประมาณ สามสิบสาม อ่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม แรงม้า พอใช้เป็น roller ด้านล่างเจ็ดตัวด้านบนสองตัวครับรองรับใบแท็กรองรับโซ่ ส่วนตัวใบแท็กก็กว้างอยู่ที่แปดสิบเซนครับ เป็นไซส์มาตรฐานเลย อันนี้ boom arm ไม่มีเสริมแผ่นเหล็กพิเศษไม่มีเสริมสามแฉกนะครับ ส่วนความกว้างของปุ้งกีก็อยู่ ศูนย์จุดแปด ลูกบาศก์เมตรหรือว่า ศูนย์จุดแปด คิวครับผู้ชม เอา ลืมบอกรอบเครื่องยนต์ของการทำงานครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย รอบนะครับผู้ชม รอบการทำงานของเขาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันครับ สองพันสองร้อย รอบต่อนาที น้ำหนักตัวหรือว่าน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ สิบเก้า ตันกับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมครับ คันนี้นี่ ช่วงล่างนี่น่าจะทำมาใหม่นะผู้ชมนะ ทั้งตัว ตัวล้อนำตัว roller ครับ ยังมีสีติดอยู่เลยนะครับ เดินแบบนิ่มๆผู้ชมเหมือนรถใหม่เลยนะเดินเนี่ย ช่วงล่างแน่นมากครับเปี้ยมากเลย เอาครับผู้ชมคลิปนี้ก็เดินทางมา สิบสอง สิบสาม นาทีแล้วนะครับ รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ Komatsu PC สองร้อยรุ่นห้าตูดแดงของทีมงานโชคอุทัยต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ลาแล้วครับ